พี่ทาโร่ พี่ทาโร่ต้องเป็นก้อนเยอะๆเลยนะเพราะว่าอุ้ยดูตรงนู้นคนมุงอะไรกันนะแสดงว่า
ฮะ นี่ยังไม่ทัน
องค์หญิงศรีอุสากำลังจะมาแล้ว
ยังไม่ทันไปไหนเลย
ทำไมอ่ะ
ดูเหงื่อชิ <laughs> วันนี้ร้อน
ไม่เป็นไรอากาศร้อนใช่ไหม
ไม่ นี่เราเอง
พัดให้
ไม่ต้องทนลองได้ เราเป็นขอทางนะแล้วเราก็แบบว่า ไม่มีเงินไป อักอา
ไม่มีเงินไปรักษา
นี่เดินออกมาตลอดอ่างเลย
ใช่พี่
ต้องหาเงินไปไอ้นี่รถเอา
ต้องหาเงินไปใช้หนี้รถเขา
ใช่ เพราะว่าเดินอูดอูดรถมาตลอดทางเลย
เพราะว่าเดินขูดรถมาตลอดเลย
ไอ
ใช่อีก
ไอเลยอูเก่งนะเนี่ยแสดงว่าเราอูไออัง
เรารู้ใจกันอยู่แล้วแบบพี่ทาโร่เอาแบบนี้เลยนะถ้าเกิดว่าองค์หญิงศรีอุสามาพี่ทาโร่ต้องยิ่งเป็นเยอะๆอาการเยอะๆเลยองค์หญิงจะได้สงสารและจะได้คุยกับเรานาน
เดี๋ยวนี่ไปเอา
ๆไปไหนอีกอะ
ของหวานเอาของก่อน
เอาอะไรอีกอะ รีบไปเลย
เธอ
เร็วพี่ทาโร่
เดินแจกทานมาทั่วหมดเลยสงสารทูลกระหม่อมเหลือเกินคุณจะมาแล้ว
ไอ
เฮ้ยขอขอทาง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 
สงสารนะคะ
มีเงินลดหน่อยกับ
เออ
คนพิการไม่เอ
อุ้ยทำไมเขาพูดอย่างนั้นอ่ะ
เอ
า
อนี่นี่
นะคะระวังนะคะ
คือ
ระวังนะคะระวังหมากัดนะคะ
เออ เอ้ยอย่าไปทำรังแกสัตว์
อุ้ยดูดูแล้ว
อะไร
เขาเหมือนตาบอดนะ
ตาบอดขยันเดินนะ
เขามอง มองไม่เห็นแน่ๆ
เออคุณเป็นอะไรคะ
ต้องให้บอกอีกเลย
คุณเป็นอะไรคะ
ผมเป็นขอทานครับ
ว้าย ทำไมถึงขอทานล่ะคะ
ผมไม่มีเงินครับ
โอ้ยทำไมไม่มีเงินล่ะคะ
เพราะว่าผมจนครับ
ทำไมถึงจนล่ะคะ
ผมไม่มีเงินครับ
เอาทำไมไม่มีเงินล่ะคะ
ก็มันไม่มีจะแดกกันที่
อ๋อเข้าใจเลย
นี่ไปถามแล้วเหลือสิ
พี
เออ่
ถ้าเออจะมาขอทาน ถัดไปเลยนะครับตรงนี้ผมจองแล้ว
ใคร ใครขอทานเออฉันไม่ได้มาขอทานนะคะดูด้วยรู้ลักษณะด้วย เออ
อ้าว อืมไม่พิการหน้าตาเหรอครับ
อ๋อเขาไม่ได้เรียกว่าพิการเมื่อเช้าไงซนลี่
แล้วทำไม
ล่วงบันไดหน้าเลยซน
<laughs> สนสนนั้นใช้กับตีนนะครับ
ไม่
ไม่ได้ใช้กับหน้าเออ
ก็ เด็กที่บ้านมันบอกอย่างนี้ค่ะ
เออ เออ
เออคุณคะ
คุณผู้หญิง
ขา
หรือว่าคุณผู้ชายอะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงเหรออะ
ค่ะ
ใครร้องอะ
เสียงชักลอกเสียงนี่
อ๋อครับ โดนฝนสามสี่งานเลยร้องแล้วเหรอ
ไม่ใช่เสียงมันในนี่
เออคุณคะฉันเบิกเงินมาตั้งห้าล้านแจกมาจนทั่วแล้วตอนนี้เหลือเงินอยู่ร้อยเดียวค่ะ
เออ ขอโทษนะครับ
ขา
เออคุณเบิกเงินมาเท่าไหร่นะครับ
ห้าล้านค่ะ
แจกทานไปหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วเหลือหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็คือ
โธ่คุณทำไมไม่เก็บไว้ทำหน้าบ้างล่ะครับ
เฮ้ย หน้าตาอย่างกูต้องทำอีกเหรอ
เยอะ ทำหน้าวัดครับผม หน้าวัด
เออ
ขยายที่หน้าวัดครับ
อ๋อ
แล้วก็ขยายพื้นที่จอดรถด้วยครับ เพราะว่าจัดงานใหญ่โตครับ เออ
จริงๆไม่หมายถึงว่าจริงๆแล้วพี่เขาสวยอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าเกิดว่าเขาได้ ต่อเติมนะ
อ๋อ
ต่อเติมหน้านิดนึงนะ
ต่อ ต่อเติมแล้วใช้กลับบ้าน
คืออย่าง
ถ้าพี่เขาได้ต่อเติมอีกนิดนึงอะพี่เขาสวยเลยแต่เสียดายนะ
เอ้ย ทำไมอ่ะ
เราตาบอดอะสิมองไม่เห็น
อันนี้บอกเลยตรงนี้นะคะใจจริงอ่ะอยากจะไปเสริมดังแต่คิดไปคิดมาเสริมทำไมมันดีอยู่แล้วมันเชิดอยู่แล้วมีอยู่อย่างเดียวอยากจะไปเนี่ยไปฉีดให้ให้จมูกมันมันงอนงอนเชิดเชิดเนี่ยนี่จะทำไงเนี่ย
โอ้ อ๋อ เออ <laughs> โอ้ยเจอโป้ยอาย
เหมือนเหรอ นี่เธอ
ครับ
ฉันเหลือเงินอยู่หนึ่งร้อยฉันสงสารเธอฉันจะให้เธอเธอจะเอาไหม
เอาครับ
ว้ายตายแล้วเงินตั้งร้อยนี่เป็นขอทานจะจะดูถูกเงินอีกเหรอฉันให้ทำไมไม่เอา
ไม่เอาละ
หรือว่ากูง่อยเยอะไป
พูดไม่ชัดหรือเปล่า
เออ
พูดชัดๆหน่อย
เออคุณคะ ฉันมีเงินอยู่หนึ่งร้อยฉันจะให้คุณคุณจะเอาไหมคะ
เอาครับ
ตายแล้วตั้งร้อยหนึ่งมึงยังดูถูกเงินอีกเหรอฮะมึงทำไมไม่เอา
อีนี่องค์ไหนป้าจ๋าจะกลับ
ดูสิ
สงสัยทำงานเยอะไปหน่อย
กูบอกว่าเอา มันบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอา เดี๋ยวคนอย่างนี้ต้องเจอกับกูหน่อย
เริ่ม
กูจะเข้าไปอับประอาดมัน
เขาเริ่มแก่แล้วเริ่มเลอะเลือนแล้ว เปลี่ยน
คุณคะ
ครับผม
หนึ่งร้อยบาทเนี่ยฉันจะให้คุณคุณจะเอาไหมคะ
ไม่เอา
ดีเรื่องมึง
แม่งกวงอิงกู
ไม่ว่าเขา
อ่ะ
ถ้าเขาอยากทำทานเขาก็เต็มใจให้
อ่ะ ฉันให้นะคะ ฉันสงสารคุณมากเลย อ่ะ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 โทษนะคะ
เอ้า
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
ให้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
คุณผู้หญิง
ขา
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อ้าว ให้ไปแล้วนะ
เอองังอ่ะ
อ่ะอันนี้ฉันยืมเพื่อนฉันมา
โอเค
ฉันให้ตั้งร้อยนึงอะไรอ่ะอ๋องอกเป็นบ้าเลยอ่ะให้แล้วต้องให้อีกอยากได้พับเพื่อ
ให้ทำบุญทำบุญ
อ่ะอ่ะอ่ะทำบุญ
ร้อยไหม
ให้แล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
จะได้ตามองค์หญิง
ได้ไหมน่ะ
ไออาร์ต
<laughs> ไอ้ทัศน์
ไม่ต้องแปลก็ได้ผู้หญิงอะไรชื่อไอ้ทัศน์
ทัศนีอะครับ
ด้านนี้
ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะอ่ะฉันให้นะ ฉันให้นะคะโอเคนะคะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ว้าย โอ้ย
โถหลอกไม่ได้ผลน่ะ
เก่งมาก
ขอทานฉลาดกว่าอีกโถ องค์หญิง
เรียกองค์หญิงมาเร็ว
เก่งมาก
เรียบร้อยแล้วเพคะ
เสด็จเพคะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
สรุปแล้วเขาอยากให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้อะเอามาแล้วมันอยากเล่นอัว
ตายแล้ว
ทำบุญไปหมดตัวแล้วเพคะ
ยังมีขอทานหลงเหลืออยู่อีกเหรอจ๊ะ
มีเพคะอีกสองคน
เออ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ขอทาน เห็นหญิงหรือเปล่าจ๊ะ เออ
อ๋อผมเป็นง่อยมองไม่เห็นเลยครับ
เป็นง่อยต้องมองเห็นสิ
เอ้า
เออ
ทำไมเป็นง่อยมองไม่เห็น
ดาราก็มองไม่เห็นเป็นคน
อ๋อ
เอาเป็น
ตาบอด
เออ
ขอโทษด้วยนะจ๊ะหญิงขอถามหน่อยนะนี่เธอมานั่งอยู่ตรงนี้เธอเป็นอะไรเหรอจ๊ะ
ครับ อ๋อ ผมเป็นตลกครับ
อืม <laughs> ไม่ใช่จ้ะที่เธอมานั่งอยู่ตรงนี้น่ะเธอเป็นอะไร
อ๋อผมเป็นง่อยครับ
อ๋อแล้วเพื่อนของเธอเป็นอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อเพื่อนเป็นพระเอกครับ
ไม่ใช่ คือเธอเนี่ยเล่นไม่เลิกจริงๆเลยนะ
ครับผม
หมายถึงว่าเพื่อนเธอที่นั่งอยู่ตรงนี้ขอทานเป็นอะไร
เป็นคนตาบอด
เป็นคนตาบอด
ใช่
โหน่าสงสารจริงๆเลย
ตายแล้วน่าสงสาร
แล้ว
เพคะ
คงนี้ใครครับเนี่ย
อ๋อหญิงน่ะเป็นนางเอกจ้ะ
แหมองค์หญิงเพิ่งว่าเขาเมื่อกี้เอง
ทำไมเขาไม่ถามเรามั่งเนาะว่าเราเป็นอะไร
อย่า
เป็นอุด
ตายแล้วมันบอกว่ากูเป็นพญาครุฑ
เออนั่นแหละพญาครุฑคุ้มครอง
ไม่ด้วยเลย
บอกมันตุ๊ด
ไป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 ไหนจ้า แล้วเธอไม่พาเพื่อนเธอไปเหรอฮะ
อ๋อไม่ต้องหรอกครับ
อุ้ย
ไม่ต้องหรอก เขาเขามาหาพวก
อืม มีกวาดหาทาง
เหรียญพวกอะไรตามชายหาดนะฮะ
อ๋อถึงว่าสิ
มันมีเครื่องตรวจอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องตรวจจับโลหะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่โน้ตนะฮะ
เอาเอา
ไอ้ดัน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 
อุ้ยเขาขำมากเลยขำจัดเลย
ก็ผมอ่ะไม่ได้เหรอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพลังบ้าน TikTok ด้วยนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
โอ้ยิ่งมองหน้าคุณยิ่ง
ขอบคุณค่ะ
น้องปอยพี่เท
หัวเราะกวน หัวเราะกวนต้นตีนเรา
ทำไมต้องใช้
ขอบคุณ
พี่
คีย์นี้
ค่ะ
พี่เทพี่เท
พี่เต๋า พี่เทปอย
ขอบคุณนะคะ
เรียก
พี่เอ๋ย
ใครมา
ฮะ
ใครมา
ค่ะ
องค์หญิงอีหวา
อืมใช่เหรอ
เออนี่แหละองค์ผู้หญิงวัน
พี่แหม่มนะคะ
พี่เต๋า
นั้นน่ะเออคือองค์หญิงอีอีอ
รับรางวัล ศรีอุสา
ี อาหมกนี่
ไปรับรางวัลก่อน
นี่ไหนอะ
ไปรับ
เดินให้มันเร็วๆหน่อยดิวิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ย
มุกมุกทำเหมือนจริงเลย
ลองคุยดูเพคะ
น่าสงสารจังเลยเนาะพี่
เพคะ
ดูสิ
แบงค์ปอยแบงค์ปอยครับ
ครับ
เชิญทั้ง